มีอยู่มีกิน ขอให้ร่ำให้รวยนะครับฮานอยสายฮั้งสายลาว ขอให้ปัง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  ให้ดูเอานะครับทุกท่านนะ อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับทุกท่านนะ เมื่อวานนะครับบางคนก็เห็น70นะครับในห้องนะเห็นคุยกันนะครับทุกท่านนะ แล้วแต่ปู่จะให้เด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับอยู่ที่เราศรัทธา อย่าลืมกดแชร์นะครับอย่าลืมกดแชร์ กดแชร์คนละ3แชร์สาธุสาธุพ่อปู่เมตตาลูกเด้อเถินสาธุสาธุครับพี่พิมพิกานะครับทุกท่านนะ กดแชร์นะครับ อย่าลืมเข้าห้องวีไปเอาตัวฟันฮานอยวันนี้นะครับไปเอาเม็ดเดียวนะครับไปเอาเม็ดเดียวจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับ สวัสดีครับพี่พิมพิกานะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับทุกท่านนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้เข้ามาแคปเอานะครับ บางคนเห็นไม่เหมือนกันนะครับทุกท่านนะ บางท่านเห็นไม่เหมือนกันนะครับทุกท่านนะตัวเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่อีทครับ ขอ100แชร์100ท่าน100แชร์100ท่านให้รีบเข้ามาอยู่ข้างนอกรีบเข้ามาเร็วๆ100แชร์100ท่านนะครับคนละ3แชร์ใครกดแชร์วันนี้ขอให้ปังๆสวัสดีครับพี่สาวนะครับจะไม่กลับหลังพนะซื้อเฟซเพิ่น <laughs> มาครับให้เข้ามาแคปเอาให้เข้ามาแคปเอาเร็วๆ ขอคนละ3แชร์ใครแชร์วันนี้ขอให้ปังๆนะ ใครแชร์วันนี้ขอให้ปังๆ ดูเอานะครับทุกท่านนะดูเอานะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าห้อง V <coughs> จิ้มลิงก์เข้าห้อง VIP นะครับทุกท่านนะ ใครที่เข้ามาดูนะครับใครที่เข้ามาดูมารับชมวันนี้ขอให้ปังๆ100แชร์100ท่านเข้ามาครับ100แชร์100ท่านเข้ามาเร็วๆ แชร์3แชร์ครับขอให้ถึง3ตัวครับ ขอให้ถึง3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้10แชร์นะครับ10แชร์นะ100แชร์ขอให้แตก3ตัวนะครับทุกท่านนะ ขอให้แตก3ตัวนะครับ ดูเอานะครับทุกท่านนะ ใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมานะครับให้ดูเอาเด้อ สวัสดีคนดู26ท่านครับ100คนเข้ามาเร็วๆ100ท่าน100แชร์แชร์ให้ออเด้อทุกท่านเด้อ แชร์บารมีปู่นะครับทุกท่านนะ มันอยู่ที่เราศรัทธา พี่หลิลักษ์บอกว่า9นะครับทุกท่านนะ หัวกลมๆ9หรือ8หรือ2เนาะพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ให้ดูเอาสวัสดีครับพี่กัญญานะครับสาธุสาธุนะครับ สาธุสาธุใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมาผู้ใดอยากถือหวยให้พิมพ์ขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อเขาสั่นบ่ถือเด้อ เท่ากับเราขอปู่นะครับ เท่ากับเราขอปู่นะครับทุกท่านนะให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมาใครที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามานะครับ ใครที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามานะครับ ใครที่อยู่ข้างนอกให้รีบเข้ามานะครับทุกท่านนะ วันนี้โอ้ยพี่น้องเลขกำลังวันหากับ2เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์ขึ้นมารัวๆทั้งพิมพ์หลายทั้งแตกละพี่น้อง พิมพ์เอารวด พิมพ์ขึ้นมารวด พิมพ์ลอยเทียออกกับว่าแล้วครับพี่น้องขอ ให้ทุกท่านพิมพ์ขึ้นมานะครับให้ทุกท่านพิมพ์ขึ้นมาเท่ากับเราขอพรปู่นะครับทุกท่านนะ แล้วแต่คนเชื่อเด้อเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับทุกท่านนะอ๋อไม่ได้บังคับนะ แต่อเชื่อเกิน 100% นะครับทุกท่านนะอย่าลืมกดแชร์บารมีปู่นะครับทุกท่านนะ วันนี้เลขกำลังวันฮานอย วันนี้เลขกำลังวันฮานอย5กับ2นะครับมันสิออกตัวเก้าว่าพี่น้องหา2 5กับ2นะครับทุกท่านนะ ฮานอยมาแปลกๆนะครับช่วงนี้ระวังตัวเดิม สาธุสาธุครับทุกท่านนะ100ท่าน100แชร์100ท่านนะครับใครที่ดูอยู่ข้างนอกให้เข้ามาข้างในนะครับให้มาแคปเอา ให้มาพิมพ์ขอปู่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่เชื่อนะครับไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับใครที่เชื่อที่ศรัทธานะครับไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับทุกท่านนะ ไม่บังคับนะครับมันอยู่ที่ความเชื่อนะครับทุกท่านนะ ตามเอานะครับเมื่อวานตามเอานะเมื่อวานได้คุยกันนะครับ70นะไม่รู้ว่าใครบ้างเนาะเห็น70เนาะออก พี่น้องออกอีหลี70พระเจ้าเห็น70พะนะ อ๋อถึงได้บอกว่าให้ทุกคนเข้ามาดูเอาในไลฟ์สดนะครับทุกท่านนะ ให้ทุกคนมาดูเอาหนูค่ะเนาะ พี่สาวเห็นเลข70พระเจ้าเว้าอยู่ในห้อง FC ครับพี่น้อง พอถึงได้บอกว่าเวลาอจุดเสียเวลานิดนึงถ้าใครจะตามนะครับให้เข้ามาดูเอานะครับ ให้เข้ามาดูเอาเองนะ เสียเวลานิดเดียวครับพี่น้อง ให้เขามาขอพรปูนะครับพี่น้องเนาะสะสมบุญไปน้ำกันครับพี่น้องดวงสิได้สมพงกันกับปูกับอ่อเนาะ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับเท่ากับเราทำบุญร่วมชาติด้วยกันเนาะ ผู้ใดอยากเฮงไปกับออกอะเขามาเบิ่งเอาเด้อ แต่อย่าลืมกดแชร์ให้อแชร์บารมีปู่นะครับทุกท่านนะแชร์ให้ด้วยเด้อ100แชร์100แชร์ครับ แล้วแต่คนเชื่อนะครับ เห็นแต่ไม่ได้ คือกันละเนาะเห็นคือจังรัฐบาลนะครับพี่น้องว่าโอ้อยู่10 มือกับบ่จบแล้วครับเลขรัฐบาลนี่ เห็นแต่ เห็นหังบ่ซื้อไปซื้อเอาแต่เลขตรงครับพี่น้องบ่แปลงเลข ใครที่ดูไลฟ์สดหวยธูปรัฐบาลวันที่อจุดธูปนะครับ6นะครับเพื่อนนะ6แล้วมาเหมือนเลข1นะครับที่อบอกว่าเลข1นะ แล้วก็ไปเลข7นะ671มีคนได้เยอะอยู่นะครับเพื่อนนะที่ทักมาหาอมีคนได้เยอะอยู่3ตัวนะครับ3ตัวตรงมีคนได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ลง 6-7 หมื่นครับพี่น้องเขาเจ้าก็ เอาตามบุญวาสนาเนาะ เห็นบ่คือกันแต่อย่าลืมนะงวดนี้นะ อย่าลืมนะงวดนี้ติดตามให้ดีนะครับติดตามให้ดีแล้วใครได้ดูไลฟ์สดตอนเช้านะครับคงจะได้75นะครับคันมันบ่อัน พอได้อยู่นะครับ75แต่มันจ่ายบาทละ40ดูเอาจะเป็นเลข7หรือเลข3นะครับสวัสดีคนดู41ท่าน100คนอขอ100คน มาแชร์บารมีปูให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ จิ้มลิงก์ด้านล่าง นะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเห็นลิงก์ไหมครับ ใครที่เห็นลิงก์ที่อปักหมุดให้ เห็นไหมครับ ลิงก์ที่กำลังขึ้นจิ้มเข้าไปเอาตัวฟันนะครับวันนี้ไปเอาตัวฟัน นี่นะครับปักหมุดไว้ให้นะครับ ใครยังไม่เข้าห้องวีใครไม่มีที่แทงบ้าน HT นะครับทุกท่านนะใครไม่มีที่แทงจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ ใครไม่มีที่แทง จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยแล้วบอกว่ามาจากอภัยเข้าห้องฟรีนะครับ ใครถูกโกงมาจากบ้านไหนบ้านนี้อรับประกันให้นะครับทุกท่านนะบ้าน HT นะครับ ถูกร้านเราจ่ายร้านแน่นอนบาทละ96นะครับ2ตัวบาทละ96จิ้มลิงก์เข้าไปเลยนะ ใครแทงก็ถูกใครแทงก็เฮงครับบ้านนี้ลองไปแทงดูนะทุกท่านนะ จิ้มเข้าไปเลยจิ้มเข้าไปเลย ไม่มีโกงนะครับไม่มีโกง สองอย่างพี่น้องสองอย่างใครที่อยู่ข้างในตอนนี้นะครับ47คน50คนนะครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อยใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์ขึ้นมาหน่อยเร็ว เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หน่อยเด้อ ตีเอาเด้อตีเอาเด้อ พิมพ์ขึ้นมาเร็วๆพิมพ์ขึ้นมาเร็วๆผู้ใดอยากถือเลขครับพี่น้องใครที่อยู่ข้างนอกดูอยู่ข้างนอกให้เข้ามาข้างในแล้วมาพิมพ์เลขด้วยกันมา เราขอพรปู่ด้วยกันนะครับทุกท่านนะ27ค่ะ27ค่ะ27ค่ะนะครับวันนี้นะครับทุกท่านนะวันนี้นะ อย่าลืมนะเลขกำลังวัน2กับ5นะครับทุกท่านนะ มันจะตัดเอา2หรือ5มาเล่นเมื่อวานมันเอา5มาเล่นกับ2มาเล่นแล้วนะทุกท่านนะวันนี้จะเหลือไหมครับทุกท่านนะ ฮานอย นะครับฟังนะ ฮานอย ใครที่ชอบเลขวิ่งเลขรูดนะครับรอบปกติกับ VIP เน้นปกตินะครับตาม5กับ6นะครับวันนี้นะ ตาม5กับ6นะครับ เมื่อวานตัวฟันไม่เข้านะครับเมื่อวานแหวกเลยเมื่อวานแหวกเลข7นะครับเมื่อวานแหวกนะครับเพื่อนนะมาเลข6ให้พิมพ์ขึ้นมากดหัวใจรัวๆแต่ข้างเด้งๆเนี่ยเด้อจากปูซาถูกครับพี่น้องยกมือใส่หัวเอาเด้อผู้อยู่ทางไก่ผู้ใดเห็นเลขหยังก็ยกมือใส่หัวเอาเด้อพี่น้องเด้อ เห็น279จ้า พี่แพรวาบอกว่า279นะครับพี่ไม้นโมบอกว่า273นะครับ เอาทำไมพี่น้อง เราจะตาเด้อเราจะตาเด้อ100ท่าน100แชร์ ใครที่ยังไม่แชร์กดแชร์ให้ออด้วยเด้อใครที่ยังไม่เข้าห้องวีจิ้มลิงก์เข้าไปเลยมาเร็วๆ50ท่านแล้วครับ100ท่านเข้ามาเร็วๆ100ท่านเข้ามาเร็วๆ100ท่านนะครับเพื่อนนะ เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเคลียร์หน้าจอเร็วๆทุกท่านเลย มันเลขยังล่ะครับพี่น้องกัน เลขข้างๆกับบาทนี่พี่น้องเด้อพี่น้อง นะครับ ใครเห็นบ้างนะครับเพื่อนนะ มาดูเอานะครับ ดูเอานะครับเพื่อนนะเดี๋ยวเอาดูตารางไปด้วยนะครับ ดูตารางไปด้วยวันนี้นะครับ เมื่อวาน07วันนี้279 2ยังล่ะพี่น้อง27ยังล่ะ279บ่พี่น้อง เลขตารางวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปฟันให้อีกทีนะครับไปดูว่าเลขวิ่งเราจะเข้าไหมนะครับเพื่อนนะ ในห้อง FC นะเข้าไม่เข้าก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับเล่นแบบมีสตินะครับ100คนขอ100คนใครอยู่ข้างนอกเข้ามาเร็วๆก่อนธูปจะหมดใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมาเราขอปู่ก่อนจะออกจากไลฟ์นะครับใครที่เข้ามาแล้วก่อนจะออกจากไลฟ์ให้พิมพ์เลขนั้น ก่อนที่จะออกจากไลฟ์นะครับเพื่อนนะ50กว่าท่านนะครับ ให้พิมพ์เลขนั้นก่อนที่จะออกจากไลฟ์นะครับเพื่อนนะเราถือเคสด้วยกันนะถือแบบนี้เลยครับพี่น้องก่อนที่เขาจะลงไลฟ์จะออกจากไลฟ์ให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมาเท่ากับเขาขอปูสาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อคอยแตก3ตัวครับพี่น้องเด้อใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมาได้เลยใครจะเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่าง มีที่ให้แทงบาทละ96พี่น้อง บาทละ96นะครับเพื่อนนะ3ตัว750นะครับ ก่อนที่จะออกจากไลฟ์ให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อแมนยูบอพี่น้อง27พี่นิวบอกว่า270อ๋อว่าน่าจะเป็น8นะครับพี่น้องนะ น่าจะเป็น8นะครับ บุ้ย2พี่น้อง272บอกมื้อนี้นะ วันนี้วันอะไร272หรือ273เอา พิมพ์ขึ้นมาเลย แปลงเลขน้ำเด้อโอ้ย8พี่น้องผู้ใดเห็น8 8หรือ5นี่ ใครเห็นเลขนี้8หรือ5นะครับเพื่อนนะ8หรือ5นะครับเพื่อนนะเห็นไหม นะสวัสดีคนดู62ท่านครับ62ท่านใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมานะครับก่อนที่จะออกจากไลฟ์นะครับเพื่อนนะ ผู้ใดอยากถือเลขกับพิมพ์ได้พี่น้องได้ขอปัวได้ ก่อนที่จะออกจากไลฟ์นะครับเลขยังนี่ นะ62ท่านพิมพ์เลขนั้นขึ้นมา พิมพ์รัวๆเลยพิมพ์รัวๆเลยขอให้แตกครับพี่น้องโอ้สาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อ พี่นิชาบอกว่า272นะครับพี่นิชาว่านะครับ พี่ไอตัวเล็กบอกว่า272 515โอ้สาธุ พี่นกน้อยบอกว่า372เอาเห็นตัวใดครับพี่น้องเห็นตัวใด43หรือ42เด้อ ให้พิมพ์ขึ้นมาสวัสดีคนดู66ท่านครับ100ท่านเข้ามาเร็วๆมาพิมพ์ช่วยกันขอช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งที่ไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับทุกท่านนะขอบารมีปู่ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับสาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์ฮั้งนอยนะครับลาวสตาร์ฮั้งนอยสายวิ่งลูดนะครับ ใครที่ชอบวิ่งลูดเอาไปเล่นได้เลยนะครับวันนี้นะครับเลขกำลังวันมี2กับ5นะครับ เอาทำไมพี่น้อง ใครที่จะออกจากไลฟ์ให้พิมพ์ขึ้นมาก่อนเด้อ ใครที่จะออกจากไลฟ์ให้พิมพ์ขึ้นมาก่อนขอพรปู่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอให้ปังๆโชคลาภเด้อ ดูให้จบผู้ใดเห็นเลขอย่างเอาพี่น้องเอา ดูให้จบใครเห็นเลขอะไรโอ้ คนแขนลุกพี่น้อง ดูให้จบ ดูให้จบนะครับใครเห็นเลขอะไรนะครับทุกท่านนะ ใครเห็นเลขอะไรนะครับแปลงเป็นเลขได้บ่พี่น้องแปลงเป็นเลขได้บ่ เลขอีหยังนี่ ตัวน้อยๆนี่ แปลงเป็นเลขได้บ่ครับ เลขอะไรนี่55พี่รวยลีบอกว่า55มันเลข5หรือเลข8แล้วครับพี่น้อง โอ้มันนี้สิแตกครับแล้วพี่น้อง สาธุสาธุขอให้ปังปังรวยรวยมาครับ58ท่านขนคิงลูกครับพี่น้องบ่แม่นสิแตกอีหลีบ่60ท่าน ที่อยู่ในนี้ก่อนเราจะออกจากไลฟ์พิมพ์มาแล้วค่อยออกจากไลฟ์ใครไม่พิมพ์บ่ถือเลขได้พี่น้องได้ บ่ได้ขอปูได้พี่น้องได้ให้พิมพ์ก่อนที่จะออกจากไลฟ์นะครับ ขอให้โชคดีนะครับพิมพ์แล้วกดหัวใจรัวๆมานะครับพิมพ์แล้วกดหัวใจรัวๆนะ บารมีปู่นะครับทุกท่านนะ บารมีปู่ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรอ๋อไม่ได้บังคับ นะครับใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ ศรัทธามีบารมีเกิดนะครับทุกท่านนะ ตามเอา นะครับ275 272นะครับ2กับ5ตัวเดียวกันแปลงเลขหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ275 272นะครับ5กับ2ตัวเดียวกัน ฟังนะครับ5กับ2ตัวเดียวกัน75นะครับ52นะครับทุกท่านนะ อย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับทุกท่านนะ225เฮงเฮงปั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 งครับพี่อีทครับ สวัสดีครับพี่มนนะครับพี่มนบอกว่า278สาธุสาธุสาธุผู้ใดขอเลขยังใครออกเลขนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เข้าห้องวีกันเลยนะครับห้องวีไปไปไปเข้าไปจิ้มหังครับพี่น้องเหรียญน้ำเหรียญน้ำเหรียญน้ำลงทุนเบาๆค่อยๆไปนะครับรอบละ400-500 <laughs> ขอให้ปังๆนะครับทุกท่านนะอย่าลืมเข้าห้องวีนะครับอย่าลืมเข้าห้องวีนะครับขออีก10วิเดี๋ยวอลงไลฟ์นะครับขออีก10วิเดี๋ยวอลงไลฟ์ใครยังไม่ได้พิมพ์อะไรให้พิมพ์ขึ้นมานะครับขอพรปู่กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาที่ตามตัวเองเชื่อนะครับ ถ้าใครเข้าห้องวีแล้วนะครับใครเข้าห้องวีแล้วนะครับเดี๋ยวไปรอตัวฟันฮานอยนะครับวันนี้ตัวฟันตัวเน้นนะครับทุกท่านนะเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านนะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม มากดแชร์ให้อ คอยติดตามอยู่ตลอดคอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอดขอบพระคุณมากๆนะครับทุกท่านนะ เราจะไปด้วยกันนะครับได้ก็ได้นำกันเสียก็เสียนำกันครับพี่น้องแต่ เพจเฮาขอให้ได้ตลอดสาธุสาธุขอให้รวยตลอดสาธุสาธุครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ